งดงามมากๆครับ ใครอยากสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ต้องมาด้วยตัวเองนะครับ ที่วัดอรุณครับ ช่วงเย็นๆบรรยากาศดีมากๆเลยครับ เป็นความงดงามอย่างมากครับ นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก สวมชุดไทยเดินถ่ายรูปไปตามสถานที่ต่างๆภายในวัดอรุณครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ผมอยู่ที่วัดอรุณครับ พาพี่เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาชมบรรยากาศที่วัดอรุณอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ที่วัดอรุณมีงานบวงสรวงนะครับ บริเวณด้านหน้าโบสถ์น้อยครับ มีวิธีการบวงสรวง นักท่องเที่ยวที่ขึ้นจากเรือมาก็เห็นแล้วก็ถ่ายรูปครับ และก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับ หลายๆคนไม่เคยเห็นแบบนี้ ก็ถามเจ้าหน้าที่ถามมัคคุเทศก์ว่ามีงานพิธีอะไร พี่ๆมัคคุเทศก์ก็จะพยายามทำความเข้าใจและก็อธิบายให้กับนักท่องเที่ยวได้ฟังกันครับ ห้าโมงเย็นครับ แดดอ่อนๆครับ เหมาะกับการท่องเที่ยวที่วัดอรุณเป็นอย่างมากครับ นักท่องเที่ยวทยอยทยอยมานะครับ ช่วงเย็นๆที่วัดอรุณ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากครับ เพราะว่าบริเวณลานโพนะครับ บริเวณองค์พระปราง จะมีนักท่องเที่ยวเข้าทางด้านหลังด้วยครับ บริเวณถนนอรุณอมรินทร์นะครับ เข้ามาทางด้านหลังวัด เป็นกลุ่มรถทัวร์นะครับ รถตู้นะครับ แล้วก็มาส่วนตัว จะมาด้านนั้นด้วย ส่วนบริเวณด้านหน้าก็จะเป็นเรือครับ หลายๆคนทราบว่า เวลาสักประมาณเย็นๆของวัดโพเนี่ยครับ จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับ แต่ร่มลมตก พระอาทิตย์เริ่มคล้อย เริ่มที่จะตกนะครับ แสงสีทองของพระอาทิตย์ แล้วก็ความสวยงามภายในบริเวณวัดอรุณเอง หรือองค์พระปรางเอง สีสันบรรยากาศการท่องเที่ยวเหมาะมากๆเลยครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะอยู่จนถึงประมาณหนึ่งทุ่มครับ แต่ที่วัดอรุณปิดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวครับ ทยอยเข้ามาตลอดเวลานะครับ ใครที่เคยมาเที่ยววัดอรุณก็จะพอทราบนะครับ ประตูด้านหลังจะมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยครับ ที่พยายามที่จะเข้ามาเพราะว่าแสงของเอ่อพระปรางนะครับ แสงสีทองของพระปรางเป็นสิ่งที่สร้างแรงดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ ผมกำลังจะพาพี่ๆเข้าไปบริเวณองค์พระปรางนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างคึกคักครับ ทั้งด้านนอกด้านในเลยครับ สถาปัตยกรรมที่สร้างคุณค่าสร้างเสน่ห์ให้กับคนทั่วโลกครับ สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาครับมาจนถึงปัจจุบันสมัยก่อนนี้องค์พระปรางเองมีความสูงเพียง สิบหก เมตรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่นะครับ วัดอรุณมีการบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่ตลอดเวลานะครับ ในช่วงของสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ครับ พระปรางองค์ปัจจุบันนะครับ ได้ต่อเติมเสริมแต่งนะครับ ได้มีการบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ ทำขึ้นมาใหม่ในสมัยรัชกาลที่สามครับ มีความสูงประมาณเกือบ แปดสิบสอง เมตรครับ พระปรางวัดอรุณตั้งเด่นเป็นสง่า อยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ทำให้กลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในกรุงเทพอย่างช้านาน รวมถึงเป็นพระปรางที่สูงที่สุดในประเทศไทยและของโลกอีกด้วยครับ พระปรางวัดอรุณยังเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทั้งยังเป็นภาพตาสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกด้วยครับ และที่สำคัญพระปรางวัดอรุณยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งใน สิบ สถานที่ทางพุทธศาสนาที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกครับ นอกจากสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่โด่งดังไปทั่วโลกก็คือการสวมใส่ชุดไทยนะครับ มาเดินชิวๆมาเดินเล่น มาเดินชมวัดอรุณของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สร้างกระแสไปทั่วโลกครับ การแต่งชุดไทยนะครับ ทุกวันนี้วัดอรุณรับนักท่องเที่ยวหลายพันคนต่อวันนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยจากทุกๆชาติครับ สวมใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปบริเวณองค์พระปรางและจุดต่างๆภายในวัดอรุณ สร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวอย่างคึกคักและต่อเนื่องตลอดทั้งปีครับ ภายในวัดอรุณเองก็มีแต่ความตื่นตาตื่นใจนะครับ ในทุกๆวันครับ สีสันของแต่ละวันก็แตกต่างกันไปนะครับ นักท่องเที่ยวก็มากันจากทั่วโลกนะครับ มากันทุกประเทศเลยทีเดียว หลั่งไหลกันมาเรียกว่าหลากหลายเชื้อชาติเลยทีเดียวครับ มาสวมใส่ชุดไทยไม่เว้นทุกชาติทุกศาสนาไม่เว้นเพศวัยนะครับ มีตั้งแต่เด็กตัวน้อยๆไปจนถึงผู้เฒ่าผู้แก่เยอะแยะไปหมดเลยครับ สร้างสีสันให้กับการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยครับ ผมมาที่วัดอรุณอาทิตย์ละประมาณ สาม วันครับ สัมผัสกับนักท่องเที่ยวทุกชาติ ทุกศาสนาครับ เมื่อเขาเดินเข้ามาภายในรั้วขององค์พระปรางแล้ว หลายคนถึงกับอุทานกันทุกคนครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้หญิงครับ เพราะว่าเห็นความสวยงามขององค์พระปรางสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นงดงาม และที่สำคัญคือมีผู้คนที่สวมใส่ชุดไทยอยู่เป็นจำนวนมากครับ สำหรับใครที่ไม่เคยมานะครับ แนะนำให้มาช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ ไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ทุกท่านจะได้ชมบรรยากาศที่งดงามมากๆกับแสงขององค์พระปรางค์ที่สวยงาม และก็การสวมใส่ชุดไทยที่สะท้อนกับแสงพระอาทิตย์ เกิดความระยิบระยับครับ งดงามจริงๆครับที่วัดอรุณ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ